มาดูสาวน้อยตำผัก
ไม่อยากเห็นคนตกอะ
ไอ้ดินระวังตกนะลูกนะ ตกเสียบไฟมีอยู่บนนี้
ถอดปลั๊ก
เต้าเต้ายังไม่ได้นอนหน่อย
พ่อหยิบกะละมังมาให้หน่อยสีเขียว
ระวังตก
สีน้ำยานางหานี่เด้อพ่อ เห็นบ่ น้ำยานางหานี่เด้อ สียานางหานี่เด้อ เครื่องปรุงเต็ม ไม่อยากเห็นคนตกนะ ร่มเย็นฝน
ระวังตกลูกระวังตก เดี๋ยวป๊าป๊าจับนี่ระวังขานะเนี่ย เดี๋ยวตก
นั่นนั่นนั่น ลง เดี๋ยวตกเร็ว นั่งลงก่อน เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ตกนะไอ้ดิน ไปเอายานางไปให้ป๊าป๊าสีให้ไป ไม่เอามีดไม่เอาไม่เอาอู้กลัวอู้ ไปแม่จะหุงข้าวแล้วไป
สวัสดี6คนดูครับผม
ไปหุงข้าว พอเอาไปสีหนามยานางเลย
นี่น่าเฮ็ดหยังตำหยังลูก ตำอะไร เออ ตำป๊กป๊กปิ๊กปิ๊ก
พ่อลุงตา
ตำอะไร ตำอะไรตำผัก
ทำ
ตำผักโอ้ยตำผัก นะมานี่มานี่ ตำนี่สี แกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้
ทำไม
แกงหน่อไม้
ทำไม
อีหล่าแกงหน่อไม้
ทำไม
อู้เอ้าอู้อู้ระวังตีหัวตัวเองนะ อู้ อู้อู้ อู้อู้ ละเอียดยัง ละเอียดยัง ละเอียดแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ อย่าเพิ่งเอาผักตัวนี้ไม่เอาผักตัวนี้ไม่เอาผักตัวนี้ไม่เอา เออตามไป ตามไปลูกตามไป ตามไปลูกตามไปตามไปเร็ว เนี่ยตำกับข้าวให้ลุงป้าดูเร็วนี่ตามเร็ว เครื่องแกง
ก็แดง
เออเครื่องแกง
ตัวแดง
เครื่องแกง
ทำให้
หามาตำนี่มา นะ ตำยืนดีกว่า ยืนตำ ตำ ใส่ตำ ได้ไหม พอแล้วลูกพอแล้วเอาพอแล้วพอแล้ว ตำตำตำ มาฝั่งนี้ดีกว่ามาฝั่งนี้ดีกว่า มานี่ดีกว่ามาฝั่งนั้นไม่ได้ใกล้ ใกล้แล้วก็จับเอาจับเอา ตาม ตามให้มันแหลกก่อนเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยตาม โอ้โอ้ โอ้โอ้ไปแล้วหนุนไปแล้วไปแล้ว ยืนดีๆยืนดีๆระวังตก
ไปแม่จะหุงข้าว
เก็บ เทแล้วเทแล้ว
บุญบุญ
เฮ็ดแนวกินเที่ยงครับผม พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
มันเยอะเกินแล้ว
ปลาเอาลงไปแม่จะเสียบปลั๊กอะ
มานั่งตามข้างล่างมานั่งตัง นะ ตามนี่ ตามเร็วพอแล้วมันเยอะแล้วลูกเยอะแล้ว ตามอ้าวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่เล่นแล้วง่วงแล้วมั้ง
เดี๋ยว
เที่ยงแล้วไปนอนไป อย่าเล่นของแม่
อ้าว อ้าว ไม่จำ พี่จำตัว พี่จำตัว
คนตดอ่ะ เธอนั่นแหละตด จะมาหาว่าคนนู้นคนนี้ตด
ตัวนี้ตด
อย่าเล่นของแม่
เอาเลยนะ
ทำอะไรจะเป็นแม่ครัวเหรอ หือ เป็นแม่ครัวเหรอลูก หือ
ของเล่น
คนเฮ็ดหยังครับโอ้แกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ กินเที่ยงครับผม
กินเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
ให้ลิงน้อยแกงหน่อไม้ <laughs> กวนว่ามันนั่นดอก มากวนเนาะ แต่ยังกินเที่ยงกันแน่เนาะครับมื้อนี้
มาทำ
แต่ยังกินเที่ยงกันแน่เนาะครับ
มาทำ
นี่มานี่ลูกมานี่มานี่เอามานี่
ตามใจกับบอกเรา
เอาเอาตรงนี้แหละเออเอา เอาตาม เดี๋ยวตกนะเอานั่งดีๆ เอาป๊าป๊าเก้าอี้มาให้มาเอาเก้าอี้ดีกว่ามา
พ่อขยี้ให้หน่อยดิ
เอานี่เอาเอานั่ง เอานั่งลง เออนั่งเอา เอานั่ง เอานั่ง
เอาพ่อขยี้ให้หน่อยพ่อ
ตาม
เครื่องปั่นก็เจ๊งแหละขยี้หน่อย ขยี้ให้หน่อยดิ เครื่องปั่นเจ๊ง ซื้อมาตั้งแพง
ขยี้แบบไหน ขยี้
ไปล้างมือย่างล้างมือย่าง
ขยี้ดีกว่า
สีให้มันเป็นหนามอ่ะ สีตัวเป็นขวดมันหมดเหมือนเสา นี่สีเนี่ย
แกงหน่อไม้ครับผมได้ยังกินแน่ครับ โอ้ยหกแล้วลูกเอ้ย เอาเท่เธอ เธอ
ไป
เท่แล้ว
เท่ยัง
เท่บักนี่เธอ
ฮะ
นี่
เท่ได้แต่ของดินใหม่ละ โอ้ยบ่ได้กินดอกมือนี่
เอามาเอายังมาไปใส่หลังด้วย
เอาว่างไปหายังสีได้ยังคำหลังคะ
เละเมื่อไหร่บาดเละเมื่อไหร่โอ้ย
ไปว่างไป
ไม่เหรอว่าเหรอ
มันก็ได้เกินเนาะไอ้ดินเธอน่ะ
เละไปแล
มันเกินไป้แล้ว
ว โอ้โหมันบ่ได้กินแล้วมื้อนี้เฮ้อ สิมาซอยหรือว่าสิมาป่วนเฮ้อ
จะได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
สิป่วนบ่ เฮ้อหรือมาซอย
บ่รับบ่นอนอีก
ไปนู่นเร็ว
เอานี่เอามาตำนี่เอามาตำ เอา ตำให้แดกนะ
อร่อยอร่อย
อันนี้เอาไว้ได้ของแม่
สวัสดีครับผม
จียาผม
เปียกแล้วเปียกแล้วป๊าป๊าจะ
เออ
เที่ยวหนามลาย
ขยี้รถ
<laughs> มือดำๆนี่กินขี้มือได้ป่ะนี่ มือมันดำมาเลย <laughs> ก็เข้มนี่แหละ
ให้แสบ
เอา
ตัว
เอาเสิร์ฟไปขยี้
โอ้ยมืออีแม่มันเขียวอ่ะ
เดี๋ยวก็สร้าง
อย่าขยี้มือมันเขียว
อย่าเล่นนะเดี๋ยวมันเปียกลูกมันเปียก
ไปซื้อกับคายหมูโอ้ยเครื่องปั่นกับบุมีเลยมันขยี้หนัง ขายดีนะจะนั่งกันดิ เครื่องปั่นตะหน่อยฮะไว้ร่องเนาะปั่นได้บ่ มือเขียวมุดหรอ อยากน้ำหนักอยู่นะ
แกงขี้เหล็กไอ้แกงหน่อไม้
อุ๊บตัวนี้แหละอุ๊บตัวนี้แหละอุ๊บตัวหน้ามันนี่แหละ บัวใส่ผัดบัวแซ่บอย่าเห็นไหมเนี่ยอร่อยมากเอ้ยเอ้ย หน้ามันเปื่อนไม่เอาไม่เล่น
มาดูคนดูหาคนครับผม
นั่งลงนั่งมองมองไม่ทำเนี่ย
ไหนยังกินแน่ครับผม
ระวังตกเกาะดีๆ อย่าไม่เอาของแม่เอาของเธอนู่นป๊าป๊ามาเล่นของแม่หมดแล้ว แม่จะไปที่อื่นแล้ว
ไปที่อื่นแล้ว ระวังตกระวังตก
ยังก็อยากเห็นนะ
<laughs> ร้องแล้ว นี่ไงของเรานี่ไง
ไปพามันไปข้างในไป
เอา เฮ้ยไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว ดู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  เออลุงป้าตีนะเอา เดี๋ยวโทรศัพท์
ไปรับโทรศัพท์ให้แม่ไป ตัวกวน ตัวกวนประจำบ้าน เดี๋ยวยังกับเก็บนะ
ครับ ครับผม
คือเป็นขวดมันหมดไปบ่ทันเขาเหมือนสาวไปตลาดสาย
600 กว่าบาทเด้อ30
เสืออีนางนั่นแหละ
หวีผมก่อน ตัดผมลูก ทำไมอ่ะ
เครื่องปั่นกับมาเจ๋งเอา
เหรอ ดูลมลม
แม่เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้วไม่หิวข้าวแล้วแม่จะแกงแล้วทีนี้ อยากนอนบ่
นี่ดู
แกงอูนอนไป
ไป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 
เสร็จแล้วเขียวแล้วแป๊บเดียว
ไปอะไร อะไร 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 อะไร
แต่ถ้าไม่เห็นหมังหน้าอยู่ใส่
ลูกนึงก่อน
ใส่ แกงอูว่านะเพาะอยากนอนเลย กุ้งเขียวหมด
ชวดแล้ว
พี่เราพอ เอาเพื่อกันนะข่าวไปให้แม่เนี่ยมันสิไปลง